อย่างนี้
อันนี้ไข่เยี่ยวม้า
เอ้ ย เฮีย
ลองกินดู
ไม่
หน้าตาเหมือนพี่เลย
มึงหยุด มึงออกจากบ้านกูไปเดี๋ยวนี้นะ
เอาลองกินเบิ้ง ไม่ เอฟ ซี ก็อยากเห็น นะคะเบิ้งหนามันหนาหักบ่พี่น้องหนาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่เจ้าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนพี่บิ๊ก
อะไร
มาดูหนูทำอาหารนี่ทำอาหารให้พี่กินต้มยำฝีมือหนูเลยนี่
อาหารยังนี่กูพับผ่าได้ตาอยู่นี่
เออลองมาซิมเบอร์อันนี้หนูเฮ็ดครั้งแรกนะคะพี่ก็กินคนแรกเลยนะนี่
อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
มาดู ต้มยำแบบแซ่บๆเลย
นักต้มอย่างนี้
ต้มยำ ลองชิมดูไหมกินข้าวหรือยัง
ฮัทเฮ็ดเองก็ดีแล้วล่ะมึงอ่ะ
จริงอันนี้
มึงอย่าไปสร้างทำไมปู่อยู่หัน
อันนี้บริษัทอันนี้ให้เฮ็ดเองเลยเฮ็ดเองให้ซิมเบิงเลย
ไผสอนมึงอย่าไปพยอมตี
เออมาเบิงมาเบิง
ใช่ล่ะ นี่บ่ซุปน้ำไหม้นี่บ่
ไม่ใช่นี่ไงเห็นไหมนี่
ต้มอย่างนี่
อันนี้ไข่เยี่ยวม้า
เอ้ย เฮีย
ลองกินดู
ไม่
หน้าตาเหมือนพี่เลย
มึงหยุด มึงออกจากบ้านกูไปเดี๋ยวนี้นะ
เอาลองกินเบิง ไม่ เอฟ ซี ก็อยากเห็น เอฟ ซี ก็อยากเห็น
เอ้ย
พี่น้องเบิงที่หลังมาเบิงมาเบิง
เอ่อ
อันนี้นะคะพี่แบบพี่น่าฝีมือ
ต้มยังนี่ต้มกบปะนี่
ต้มเอืองไปไปเขากินหนาเอืองนี่นี่
อืม ดูลองดูใกล้ๆสิ
อืม
อุ้ยมันน้ำมันเด็กออกมาจากปากมันไหนเมื่อกี้หนังตายยังน่ะ
ไม่ใช่มันตายแล้ว หน้ามันเหมือนหนูไหม
มึงทำเองเหรอ
ทำเองแต่ว่าผิวมันไม่เหมือนหนูนะ
ไหนมึงดูสิ ต้มอึ่งมึงกินหรือกูเบิ่งก่อนอันแรก
เออ กินได้โอ้ย
กูไม่ได้ทีแล้วกูเคยกินแล้วกูก็ย่านความกบเนี่ยกูแห้งย่านกูไม่กล้าจับแล้วล่ะ
พี่น้องเบื้องหนามัน อันนี้คือแบบเป็นแบบรสชาติแบบสมๆก็กินได้
มึงจะกินไงมึงกล้ากินได้เหรอ ทำไมเขาไม่เอาหนังออกก่อนอ้า
ไม่มีเอาหนังออก ไม่มีไข่มันยิ่งอร่อย
ไหนขามันน่ะ
นี่ ขามันหนูกินไปแล้ว
ให้ซีดูใกล้ๆสิ นี่เหรอขามันน่ะนี่นิ้วมันน่ะ
อืมค่ะ อืม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวมันคือนิ้วเด็กหน่อยหนูเนี่ยมันคือนิ้วเด็กท่าลงแต่สุดเออ อันนี้ บริวารแต่จะบ่เคยกินแบบนี้เลยพี่น้องมันคือหนูไปว่ามันคือต้มหนู
เห็นว่าเคยกินอย่างแต่ว่าอัน
เคยกินครั้งเดียวย่างแบบแล้วก็ไม่เคยอีกเลยตอนเด็กตอนอยู่ในวงเล่าเขาผู้ใหญ่เขาย่างกิน
ไม่แต่ว่าก็ลองกินต้มดูสิ
แล้วมันกินขาอย่างนี้เหรอ
นี่อันนี้ไข่มันไข่ขามันก็กินอันนี้ขากับอันนี้มันใช่ไหม
ไหนฮึบ
ไม่เหมือนเนื้อไก่นี่แหละ
ไหนมึงลองกัดหัวให้กูดูสิ เอาไอ้พี่น้องมาดูใกล้ๆสิ
มันแบบไม่ค่อยกินหัวไม่กินอะไรอยู่เนาะ
กินได้อยู่
กินได้ไหม มึงให้ดูหัวให้ดูหน้าน้องก่อน น้องน่ารักมากอ๋อ กินมันมาเลยกินแบบกินเป็นกลิ่นกบเลย
ไม่มีอ่ะ
เอา
เดี๋ยว
กินไก่
ไหนมันไม่ได้กลิ่นมันเป็นกลิ่นแบบ
ชิมน้ำหน่อย
ไม่
นิดเดียวแต่นิดเดียวแต่
ไม่มีทาง นี่ห้าหลักนี่ไม่หลอกกูกินกบยังไหนอึ้ง
อืม
อึ้งกบเขียดต้องกินมั้
อืม เนื้ออื่น คือเหมือนแม่หนูไหม
เผ็ดไหม
ปลาแดกบ่กินแต่ว่ากินต้มอึ่งพี่น้องเบิ่งที่ล่ะ คนมากกับสีมากเดี๋ยวพี่น้องซ้ำข่อยมากกุ้งสดบอกกุ้งสดกุ้ง